จากตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดค่ะ ทุกเรื่องราวที่เคยออกอากาศคือบทเรียนและประสบการณ์ของคนทำอาชีพ ช่วงต่อไปนี้ค่ะ เราขอพาทุกท่านนะคะ ย้อนกลับไปชมภาพความทรงจำต่างๆ และเรื่องราวตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ที่เรียกว่าถูกร้อยเรียงไว้ในรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
ถึงสักทีเดินมาจากแยกพระรามห้าไกลมากทุกคนครับวันนี้ร้านนี้ทีเด็ดเขาคือคอหมูครับมีการซูวีมาก่อนด้วยแบบหมักแบบสูตรพิเศษของทางร้านเลยจะอร่อยขนาดไหนอาชีพนี้จะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปที่ร้านคอหมูพระรามห้ากันครับไป พี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
โหถึงแล้วคอหมูพระรามห้าต้องออกเสียงให้ถูกนะว่าแค่คำว่าคอหมูพระรามห้าทำไมต้องเป็นคอหมูพระรามห้าเพราะว่าร้านขายคอหมูย่างถูกไหมครับ
พระราม ครับ ใช่ครับเราเน้นคอหมูเน้นเฉพาะแบบว่า พวกแบบถ้าคอคอบอลหรือว่าคอนู่นคอนี่อย่างเงี้ย
อืม
เราเลือกที่จะเน้นคอหมูครับ
พี่ไปได้สูตรจากไหนอะครับ
อันนี้ก็แบบบางบางอย่างก็จำจากไอ้พ่อแม่เราทำให้กินตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม
อ่าแล้วก็แบบตรงนั้นด้วยแล้วก็แบบศึกษาตำราโบราณด้วยอะไรเงี้ยก็มาประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งให้มันสอดคล้องกับปัจจุบัน
อ๋อ ก็คือเราเราจำมาจากหลักๆคือจำมาจากพ่อแม่ถูกไหมครับ
ตามนิยม ใช่ครับ
แล้วก็เราเอามาปรับสูตร
ใช่ครับ
ตามยุคปัจจุบันหรือว่าดูในนั้นนู่นนี่แล้วก็ให้มันได้รสชาติแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมกอด
มันเป็นสไตล์แบบไทยจีนแบบโบราณโบราณ
อืม
อนาคตก็ยังไม่แน่ครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบพยายามแบบรักษาไอ้ร้านของที่เราตั้งใจจะมาเปิดข้อหมูพระรามห้า
อืม
ตั้งแต่รักษาไว้
เราก็พยายามรักษามาตรฐานร้านนี้ไว้ก่อนเนาะให้มันอร่อยแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ลูกค้าที่มากินทุกครั้งก็จะต้องได้รสชาติแบบนี้กลับไปทุกครั้งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมรักษามาตรฐานก็คือสิ่งที่สำคัญของการทำร้านอาหาร
ครับ
เนาะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเทปอยู่ในซอยสุขุมวิทสี่สิบสองนะซอยเล็กๆที่เป็นวันเวย์รถเข้ามาแบบนี้นะครับแต่ใครจะไปรู้ว่าซอยเล็กๆเนี้ยจะมีร้านขาหมูบุฟเฟ่ราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาท ทำได้ยังไงอ่ะและเจ็ดสิบเก้าบาทที่ผมพูดถึงนี่นะคือทั้งบุฟเฟ่ทั้งข้าวแล้วก็บุฟเฟ่ทั้งเนื้อขาหมูด้วยนะครับทำได้ไงเดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบกับลิ้มขาหมูบุฟเฟ่ด้านหน้าผมกันครับไป นี่คือลิ้มขาหมูบุฟเฟ่พี่เบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้พี่เบนซ์แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับ เป็นเจ้าของร้านริมขาหมูบุฟเฟ่ครับ
บุฟเฟ่นี่คือบุฟเฟ่จริงๆเลยนะ
บุฟเฟ่จริงๆครับ
ทั้งข้าวทั้งขาหมูเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
จริงดิพี่พี่ทำได้ไงอ่ะ
ทำได้ครับ
ขายได้ไงก่อนเอาไงขายได้ไงก่อน
ก็ไม่ได้เอากำไรเยอะมาก แต่ว่าก็เน้นจำนวนเอา
แต่ถ้าสมมติว่าแต่ถ้าจะจ่ายเงินนะพยายามจ่ายเงินสดนะครับเพราะว่าอยากจะโอนเพราะโอนถ้า
ใช่ครับ จะเข้าบัญชีเมีย
โอนแล้วเข้าบัญชีเมียผมชอบนี้มากเลยขายแต่ขาหมูเดียวเลยปะ
ขายแต่ขาหมูเนี่ยครับ แต่จะมีขายเสริมเป็นของทานเล่นก็มีพวก
อืม
ทอดมันนะครับ แล้วก็มีก๋วยจั๊บด้วยครับ
ราคาบุฟเฟ่ของเรา
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
กินไม่อั้น
กินไม่อั้นครับ
เติมข้าวไม่อั้น
เติมข้าวไม่อั้น
เรามีกฎไหมเรามีกฎว่าในร้านต้องทำยังไงบ้าง
ก็ทุกจานจะต้องมีข้าว
อ๋อทุกจานจะต้องมีข้าวคุณไม่สามารถเอาจานมาแล้วพี่ขอ
ใช่ ครับ
ขาหมูหน่อยขอนี่หน่อยแต่ต้องไม่ได้ถูกไหมต้องต้องมีข้าวมาด้วยถูกไหมครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นกฎของทางร้าน
แล้วอย่างนี้จุดเด่นของร้านเราคืออะไรพี่
เป็นความสะอาดนะครับแล้วก็รสชาติที่คงที่ครับ
ครับ จุดเริ่มต้นของการมาทำร้าน ขาหมูลิ้มขาหมูบุฟเฟ่นี้เริ่มได้ไงครับ
ครับ จริงๆคือผมเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยจั๊บ
อืม
ขายก๋วยจั๊บเป็นหลักแหละ แล้วหลังมาขายเสริมเป็นขาหมู แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะแบบ เหมือนอยากจะทำเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วพอดีพี่มีที่ตรงนี้พอดีคือมันอยู่ใจกลางเมือง
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนออฟฟิศนะเนาะ
อืม
ที่ราคาไม่แพงกินได้เยอะ
ครับ
แล้วก็อยู่ใจกลางเมือง อนาคตนี่ไม่แน่อาจจะเพิ่มเมนูด้วย เพราะว่าคนที่เขามากินข้าวขาหมูบางคนเขาก็ไม่อยากจะอ้วนอะเนาะ
อืม
เขาก็ไม่กินทุกวันก็กำลังดูดูอยู่ว่าจะมีเมนูอะไร เราเป็นคนทำอาหารเราก็อยากจะพัฒนาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เบนซ์ฝากร้านหน่อยว่าใครอยากกินขาหมูลิ้มขาหมูบุฟเฟ่ต์ถูกไหมต้องเดินทางมายังไงสามารถมากินได้ที่ไหนบ้าง
ร้านลิ้มขาหมูบุฟเฟ่ต์นะครับ อยู่สุขุมวิท สี่สิบสอง นะครับ ก็ถ้าเกิดมา บี ที เอส ก็ลงสถานีเอกมัยนะครับผม ครับ แล้วก็เดินเข้ามาในซอย ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้วครับ
ร้อยอาชีพพลิกฝันเช้านี้ครับผมจะพาทุกคนครับมารู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่งครับนั่นก็คือการขายหมูทอดครับชื่อร้านว่าหมูทอดจับกังซึ่งเปิดมาไม่นานนะทุกคนแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยกระแสดีมากคนตอบรับดีมากๆคนแน่นร้านแต่เช้าอยู่ตรงนี้ฮะ อ่อนนุชสามสิบเอ็ดทับหนึ่ง สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลิ่นหอมไปตั้งนู่นเลยพี่ตั้งแต่อ่อนนุชนู่นเลย
โอ้ย
หมูทอดจับกังถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
หมูทอดจับกังนี่คือทำไมถึงต้องชื่อว่าจับกังครับพี่เอ
ก็ถ้าจับกังสำหรับอาหารก็คือแบบอาหารที่ปริมาณเยอะกินแล้วอิ่ม
อ่า ครับ
อ่ากินแล้วจุสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแรงงานพลังงานเยอะๆใช่ครับผม
ต้องการพลังงานเยอะๆถูกไหมครับ หมูทอดจับกังผมได้ยินมาว่าของพี่เป็นเป็นข้าวแบบบุฟเฟ่ต์เหรอครับหรือว่ายังไง
เอ่อไม่ใช่ข้าวบุฟเฟ่ต์ครับแต่ว่าของเราสามารถเติมข้าวได้ไม่อั้น
คือก็คือเติมข้าวได้เรื่อยๆเหรอครับ
สั่ง ใช่ครับผมถ้าไม่อิ่มก็เติมข้าวได้เลย
ก็จริงๆก็คล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์ไหม คล้ายๆเนาะ ก็คือเติมข้าวได้เรื่อยๆแต่ต้องทานหมดก่อนถูกไหมครับ
ก็ใช่ใช่ครับผมพอดีอาจจะหมูเหลือแต่ข้าวหมดก็เติมได้แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนสูตรเรามีสอนออนไลน์นะสูตรหมูทอด
แล้วก็มาเติมเรื่อยๆ อ่า ครับ อ๋อมีสอนออนไลน์ด้วยครับ
ใช่ครับผมมีสูตรหมูทอดสอนออนไลน์เผื่อใครอยากสร้างอาชีพ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าผมก็เคยตกงานแล้วก็มาสร้างอาชีพได้
เข้าใจได้เข้าใจได้
ก็อยากให้คนมาลองดูครับ
อืมอร่อยมาก สมคำล่ำลือที่ดังในโซเชียล พี่บอลสวัสดีครับพี่โอ้โหอยู่หัน้าร้านแล้วเดี๋ยวนะร้านชื่อว่าหมูทอดป้าตาแต่ทำไมผมไม่เห็นหมูทอดเลย
สวัสดีคร บ ขายดีครับ ทอดไม่ทันกำลังทอดอยู่ครับ
เขาบอกว่าเป็นหมูทอดธรรมดาที่ไม่ธรรมดามันคือยังไงพี่
หมูทอดของเรานะครับ มีความพิเศษคือหมักสามเกลอแป้งแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดที่ว่าต่อมาจากคุณย่าแล้วก็มารุ่นพ่อครับ
อืม แล้วเขาบอกว่าดังในโซเชียลมากๆเลยนี่คือมันดังดังระดับไหนดังประมาณไหนครับ
ผมคิดว่าน่าจะออกเกือบทุกเขตแล้วนะครับ
รายการเยอะมากดูดิ ของเรานี่คือใช้คำว่าดังในโซเชียลมากๆถูกไหมพี่
ถูกครับ
จนทุกรายการก็มาถ่ายกันหมดแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
แต่ที่มันฮิตฮอตเลยหรือที่มันเป็นแบบเป็นตัวไฮไลท์ของร้านเราเลยก็คือตัวหมูทอดถูกไหมครับ
ถูกครับ
ซึ่งตอนนี้หมดแล้วแต่กำลังทอดใหม่อยู่
ยังครับรอทอดอยู่ครับผม
ซึ่งกำลังทอดเดี๋ยวได้กินนะเดี๋ยวได้กิน
ครับ คืออย่างแรกก็คือสูตรที่สืบทอดมาจากคุณย่าและคุณพ่อนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองคุณภาพวัตถุดิบที่เราใช้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สามคือเราทอดสดใหม่นะครับ วันต่อวันกระทะต่อกระทะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่แบบเปลี่ยนอาชีพแบบพี่อะอยากเริ่มทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยควรเริ่มจากยังไงพี่ถ้าแบบให้ให้พี่บอลลองแชร์หน่อย
ถ้าเป็นธุรกิจในครอบครัวนะครับที่ทำต่อยอดผมอยากแนะนำให้ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องแน่นแฟ้นก่อนพอความสัมพันธ์แน่นแฟ้นปุ๊บ
ครับ ครับ
เราจะสามารถจับมือเดินไปด้วยกันได้มีปัญหาอะไรทุกคนรับฟังกันเราสามารถเสนอไอเดียใหม่ๆได้แล้วคนที่โตกว่า
ครับ
ก็ต้องรับฟังคนรุ่นใหม่เพื่อให้ที่แบบว่าธุรกิจของเราได้เติบโตขึ้นไปอะครับต่อครับ
อืม เดี๋ยวให้พี่บอลครับฝากแรงบันดาลใจถึงคุณผู้ชมหน่อยครับว่าสำหรับใครที่ทำงานอยู่หรือว่าท้ออยากมีอาชีพอยากสร้างอาชีพให้ตัวเองเนี่ยจะต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
ครับผม อาชีพทุกอาชีพนะครับเป็นสิ่งที่ค้ำจุนครอบครัวของเรานะครับซึ่งผมมองว่าทุกอาชีพมีค่าหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าพนักงานบริษัทหรือแม้กระทั่งก่อสร้างแรงงานนะครับทุกอาชีพมีค่าทุกอาชีพนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเห็นค่าในอาชีพของเราและต่อยอดอาชีพของเราได้แค่ไหนนะครับขอบคุณครับ
ใช่เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่บอลครับฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านหมูทอดป้าตาตลาดบางแคด้วยนะครับตอนนี้มีสองสาขานะครับสาขาแรกอยู่ตลาดบางแคครับเปิดหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับสาขาที่สองอยู่บรรทัดทองซอยจุฬาสิบแปดนะครับเปิดสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มสาขานี้ครับที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดประมาณสี่โมง
ครับผม
หรือว่าต้องรีบมาเพราะบางทีก็ของหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปีนี้นะคะ เรายังมีเรื่องราวอาชีพใหม่ๆ และแนวทางการสร้างรายได้ค่ะ มาร่วมเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ต้องติดตามค่ะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ